ตอนเมืองชัยนาทเราไม่มีเลยอย่างเงี้ย หรืออย่างเพิ่งเริ่ม
วันนี้มาที่นิคมลานสักจังหวัดอุทัยจ้า
เออสมัครที่ไม่ได้คิดอ่ะ ผมอยู่นางลือพอดีเลยมันอยู่ตรงไหนนะตามก่อน
มีแต่ว่ามันไม่ถึงกันนะ
นี่นะคะ ท่านจิตติพามาดู น่าจะเป็น
ปุ๋ยตัวหนึ่งครับ8 24 24ใส่ในผักนะครับตลาด 1,300 บาทผมขายแค่800 บาท ถูกกว่ามากๆแล้วทำให้อะไรครับทำให้เครื่องตัวนี้ครับมันสามารถอย่างนี้ครับ ของน้องเนี่ย ผลิต มายงชิด ปุ๊บค่าวิเคราะห์ดินเท่านี้นี่เครื่องนี้คำนวณให้เสร็จแล้วว่าต้องใช้ปุ๋ยสูตรอะไร คือไม่ต้องใช้สูตรหลักก็ได้แต่ด้วยอย่างนี้ครับแต่ด้วย กฎหมายในประเทศไทยนะครับมันกำหนดว่าปุ๋ยที่จะใช้แล้วทำเพื่อการค้าเนี่ย แล้วใส่แบรนด์ได้เนี่ยมันจะต้องขึ้นทะเบียนแล้วก็ลงเขาเรียกกับกรมวิชาการ ของเราที่นี่มีปุ๋ยอยู่แค่5สูตรที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้านอกทะเบียนนะครับเราจะกลับถุง ใส่แบบไม่มีแบรนด์ให้ไปใช้ เช่น8 24 24ผมก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเพราะคนใช้น้อยแต่เราจะขึ้นหลักๆเนี่ยเฉพาะ ตัวที่นิยมใช้ เราสร้างปุ๋ยฉีกแนว ผมยกตัวอย่างนี้ครับ เกษตรกรบ้านผมนะใช้ยูเรีย16 20 0 15 3ตัว16 8 8 16 16 8แค่นี้แต่ผมบอกว่าเกษตรกรครับเวลาท่านซื้อไปเนี่ยท่านซื้อยูเรียไปกับ15 3ตัวท่านก็ต้องไปผสมกันแล้วก็หว่าน ผมจะลดขั้นตอนนี้ให้ไหมผมก็คำนวณปุ๋ยสูตรนี้มาครับ นะ30 10 10แล้วก็20 8 20ผมคำนวณมาจากอะไรพื้นที่รวมทั้งนิคมเราเนี่ย มันในนาข้าวเนี่ยมันต้องใช้ปุ๋ยสูตรนี้ท่านเชื่อไหมครับเกษตรกรผมไม่ยอมใช้ครับ ไม่ยอมใช้ก็สร้างกลยุทธ์ครับ ทำไงจะขายได้ผมบอกครับดาว ตั้มนะครับเสื้อเหลืองที่เดินมาผมตั้มไปทำประกวดแปลงมาที่ว่า ใครใช้ปุ๋ยสูตรของเราเนี่ย30 10 10 20 8 20 2สูตรตามวิธีการแนะนำถ้าได้ต่ำกว่า1ตันต่อ1ไร่เราจ่ายคืนให้2ถ้าใครได้สูงสุดเรามีรางวัลให้ท่านเชื่อไหมครับผมทำประกวดอยู่2รอบให้รางวัลไปสุดท้ายเดี๋ยวนี้ปุ๋ย2สูตรนี้ขายแบบ คือคนที่ติดอ่ะติดเหมือนยาบ้าครับติดเหมือนยาบ้านี่คือการคิดไงบอกว่าถ้าเกิดคนบอกว่าโอ๊ยไม่ใช้ของฉันมันไม่มีการใช้หรอกครับเหมือนที่ผมบอกว่าจ่ายค่าดำนาให้2 ปี พอดำแล้วเห็นข้อแตกต่างแล้วถอดเรื่องการดำนาออกแล้วก็ไปจะใช้อะไรสุดท้ายก็ดำนา เหมือนปุ๋ยเหมือนกันครับผมจะเอาชนะเรื่องการตลาดผมต้องไปสร้างกลยุทธ์มันมา ประกวดกันทั้งสองรอบ ถ้ามันได้ต่ำกว่าเดิมรับผิดชอบปรากฏว่าทำชนะแล้วก็สร้างพลัง สมมติคน30คนนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันลองพาเขาตรวจเยี่ยมกันลองวิธีการใช้สุดท้ายได้แลกเปลี่ยนเขาเรียกแลกเปลี่ยนการทำนากันสุดท้ายก็คือชาวนาอาชีพไง แล้วก็มาใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ก็ต้นทุนต่ำ เครื่องนี้ทำให้ลดต้นทุนการผลิตต่อไร่เนี่ยประมาณ200 บาท200 บาทเนี่ยเมื่อเอาไปรวมกับตัวอื่นเนี่ยมันทำให้ ผลเขาเรียกอะไรผลการต้นทุนการผลิตข้าวของนี่ต่ำกว่าที่อื่นประมาณ600 ถึง 700 บาท ถ้า600-700 บาทเนี่ยถ้า10 ไร่มัน6-7 พันนะถ้า20 ไร่มันหมื่นกว่าบาทนี่คือต้องทำให้เขาเห็นตัวเลขว่ามันลดได้จริงเครื่องนี้ทำได้ นะครับเครื่องนี้ก็ได้รับฟรีมาจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ นะครับ ที่เห็นทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวยันข้างหลังเนี่ยครับประมาณร้อยกว่าล้านเนี่ยนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้มาทั้งหมด ที่นี่ไม่ รถ10 ล้อรถ6 ล้อโน่น10 ล้ออยู่อีสานรถตักอยู่อีสาน ที่เห็นหมดเลยตอนนี้วันนี้ได้รถห้องเย็นมาเซ็นสัญญาวันพรุ่งนี้รถห้องเย็นต่อไปขนผักจากที่นี่ไปส่งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่กรุงเทพครับขากลับผมจะเอาเครื่องในวัวมาขายในพื้นที่คือมันต้องคิดแบบเป็นระบบรถตีไปมันต้องตีกลับมาแบบมีของมาด้วย ขากลับเอาเครื่องในมาวางแผนเรื่องเครื่องในวัวนะ เครื่องในวัวที่นี่กิโลละ160 บาทที่เพชรบุรี110 บาทผมบอกถ้ากำไร40 บาทเอามาทีละตัน40,000แต่เอามาทีละ500 20,000ผมเอามาทีละ100 โลมันยังได้10,000เลยเพราะนั้นแล้วขากลับมาก็ต้องทำวิธีคิดอย่างให้อย่างนี้ครับ นะครับ
อย่างเงี้ยผมมีแปลง
เชื่อไหมครับตอนที่ผมได้เครื่องมาใหม่ๆ ผมวิธีคิดเรื่องการตลาดผมเนี่ย ค่อนข้างโอเคมากเลยนะผมนำหนังสือเชิญไปทั้งผมของงบกรรมการมาแสนโปรโมทเรื่องนี้ผมนำหนังสือเชิญกองทุนทั้งหมด78กองทุนที่อยู่ตามหมู่บ้านเขาต้องซื้อปุ๋ยอยู่แล้วครับ ท่านเชื่อไหมผมเชิญไปเนี่ยเข้ามาแค่3กองทุน ผมก็ล้มเหลวไงพอล้มเหลวผมไปวิเคราะห์ว่าทำไมคนไม่มามันมีตังทอนนี่ไง มันมีส่วนได้ส่วนเสียผมบอกโอ้ยอย่างนี้มันนอกกติกาทำไม่ได้ คือกรรมการกองทุนก็ต้องมีเขาเรียก มีค่าต่างส่วนต่างเนี่ยมันทำไม่ได้
เพราะอย่างตอนนี้คือของผมมันคือส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือจะอยู่ในส่วนของพี่ขวัญชัยสรรพากรค้า
อืม
ก็คือแกจะใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยเราก็จะซื้อปุ๋ยจากตลาดกัน ก็แต่ก็คือเราจะใช้เป็นแม่ปุ๋ยในการมาผสมกันเองอะไรกันเองอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ทีนี้
แต่ถ้าเราดิวทางนี้ได้คือมันผมคิดว่ามันน่าจะลดต้นทุนของ
มาได้เลยมาได้ ได้
เกษตรกรในกลุ่มลงได้ว่า ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย
ผมบริการส่งให้ด้วยนะครับแล้วต้นทุนเนี่ยโทรถามได้เลยว่าต้นทุนผลิตแล้วเท่าไหร่นะครับแล้วที่นี่ส่งทุกกระสอบส่งตรวจได้เลยนะครับเครื่องเรานี่เขาต้องมาตรวจของเราทุกปีปีละ1 ถึง 2 ครั้งสพนี่นะท่านรู้ไหมครับผมใช้งานเมื่อคำถามที่น้องบอกว่าขอความร่วมมือกับเขายังไงนะ ท่านรู้ไหมสวพเนี่ยเขาเป็นคนตรวจผมนะเขาเหมือนกับโจรกับผู้ร้ายอ่ะแต่ผมเอามาเป็นพันธมิตรเวลาผมออกงานผมเชิญสวพผมขายตลาดนัดปัจจัยการผลิตที่นี่นะครับผมบอกเอาเกษตรกรมาซื้อขาย ผมสั่งให้ตรวจทุกร้านเลย อันนี้เกษตรกรบอกว่า เขาบอกว่าผู้การคิดอย่างนี้ไม่กลัวเขาไม่มาร่วมงานบอกเอ้า เหลือคนดีมาร่วมงานสิ คือไม่ดีก็ตรวจเลยไงสุดท้ายสพเดี๋ยวท่านจะรู้ไหมว่าเวลาเขาจะตรวจอะไรผมบอกมาเลย แล้ว ปีมงปีใหม่ก็ มีของที่เลือกมอบไปให้สำนักงานเขาใช้ นะครับที่นี่ใช้วิธีอย่างนี้นะครับ เวลาผมทำปัจจัยการผลิตนะครับ สหกรณ์เนี่ยมันควรจะมีค่าเรียกคอมมิชชั่นนะ ยิ่งผู้จัดการเนี่ยชอบเรื่องค่างานตลาดแต่ผมบอกว่าไอ้ปัญหาตัวปุ๋ยที่มันเกิดในวงการสหกรณ์ไอ้เรื่องปัญหาคอมมิชชั่นที่มันเกิดในสหกรณ์ผมบอกว่าเอางี้ร้านค้าที่ขาย กับผมนะไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งหมดเต็นท์มีให้ผมเลี้ยงข้าวคนมาร่วมงานนู่นนี่นั่นแต่ข้อแม้คือต้องขายให้ถูกที่สุด ขายแพงไม่ให้มาขายสุดท้ายเกษตรกรได้รับไปเต็มมาก ผู้จัดการก็ไม่ต้องไปได้มีส่วนได้ส่วนเสียซื้อตรงขายตรงมาเก็บตังค์กับสหกรณ์สมาชิกผมเดินแบบช้อปปิ้งเหมือนเดินห้างครับคุณอยากซื้ออะไร สมัยก่อนมีข้อร้องเรียนมาที่กรมบอกว่าสหกรณ์บังคับซื้อปุ๋ยยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เพราะขบวนการมีส่วนได้ส่วนเสียไงแต่ผมบอกว่าคุณถือคูปองสหกรณ์นะคุณจะซื้ออะไรคุณไปจ่ายเลยเดี๋ยวสหกรณ์ตามไปจ่ายตังค์ให้ เพราะนั้นแล้วข้อวิจารณ์บอกโดนบังคับก็ไม่มี ของได้ใช้ถ้าไม่ดีต้องโทษตัวเองแล้วเพราะคุณเลือกเองเนี่ยประมาณนี้ครับ
ถ้าสนใจปุ๋ยนี่คือเราต้องเอาค่าวิเคราะห์ดินของแต่ละแปลงมาด้วย
ก็ คำนวณได้ที่พัฒนาที่ดินแต่ละจังหวัดเลยว่าหนูควรใช้ปุ๋ยอะไรที่มันใกล้เคียงที่สุด
แล้วเราถือใบเอกสารมาสั่ง
ก็บอกได้สั่งตัดได้ที่นี่ครับ ผลิตน้อยก็ได้นะครับตัน2ตัน3ตันเราส่งเราผลิตให้แต่ส่งนี่เราก็ต้องคุยเรื่องราคากันอีกทีนะครับ ก็ เป็นกระสอบเราก็ทำให้ครับอย่างพวกผักเนี่ยเขาใช้คนละกระสอบเลยครับเพราะผักมันใช้นิดเดียวแต่มันใช้สูตรตัวหลังสูงครับเพื่อไปสร้างให้ผักมันเหี่ยวยาก8 24 24ตลาดเนี่ย1,310 บาทที่นี่ขาย825ต่างกันเท่าไหร่500สอบ ไปเดินดูโซนอื่นเดี๋ยวดูเวลาไม่ นี่ ตัวนี้200,000 กว่านะ เอ้ยตามเรียกที่เมฆมานี่ มันต้องจับขังแล้วเนี่ยมันไม่ไหวมันทับเยอะจัดซื้อมาต้องปีที่2 ปีกว่าแล้วครับผมซื้อมาตอนนั้นแค่10 กว่าเดือน
ก็คือที่นี่ใช้เป็นลูกผสมน้ำดิน
ใช่ครับ
ก็คือแม่พันธุ์พื้นฐานเหมือน
ครับ
คือผมก็ของผมก็เป็นอย่างนี้หมดแล้วแม่พันธุ์พื้นฐานเป็นแบบนี้หมดแล้วครับแต่ก็คือว่าสายพันธุ์
ใช่ไหม
การปลูกบ้าน
สภาพนี้นี่
อันนี้ นี
กี่ประมาณ
่ วันที่2
กี่อย่างเงี้ยได้กี่กิโลกรัมต่อไร่ประมาณ
อันนี้น่าจะอยู่ที่
เนี่ยผมยิ่งคลองแม่สอง
1 ตันค่ะ
ตัน
1 ตันต่อไร่
ตัน
อันนี้ไม่ถือว่าน่าจะแล้ว
แต่น้ำไม่ไหลอย่างนี้นะ
รุ่นที่แล้วดีกว่านี้นะ
ดีกว่านี้ค่ะ
แล้วพันธุ์ปนไม่ได้อย่างนั้นน่ะ
ปนค่ะ
เริ่มตัดตอนไหน
แต่เดี๋ยวจะมีคนเอาคนของเขามาตัด
ไม่เสมอตอนนี้ก็แหว่งขึ้น
โอเค
น้ำ
ใส่แล้วการใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยก็คือใส่ปุ๋ยก็ช่วงที่15วันแรก
ใช้สูตรอะไร
ใช้สูตรผสมอะค่ะ
สูตรอะไรมั่ง
ของที่เอาของสหกรณ์มา สูตรผสมที่เขาผสมมาแล้ว
30 10 10แล้วก็
ค่ะ
20 8 20
คือรอบแรกอะใส่25 วันหลังจากลงดำ
ค่ะ
แล้วใส่อีกไหมคะใส่กี่รอบ
ใส่ค่ะพอ45วันก็ใส่อีกรอบ
สรุปใส่กี่รอบครับ
ใส่2รอบ
สองรอบต่อการทำ
ใช่
ใส่ประมาณเท่าไหร่อะ
ใส่
ต่อไร่
รอบแรกใส่ไป7ลูก
กี่ไร่
15 ไร่
10 3 20
ประมาณไร่25 กิโล
รอบสองก็7ลูกเหมือนเดิม เราดูจากลักษณะต้นข้าวที่สมบูรณ์
รอบนี้มีกระทบเรื่องโรคแมลงไหม
มีไหมมีเป็นหนอนกอแต่ก็พอเอาอยู่ค่ะ เห็นปะที่เป็นรวงขาวๆ
หนอนกอแล้วทำไงอะคะ
ก็ฉีดยาไม่ได้ป้องกันเลยนะจะเป็นเยอะกว่านี้ จะเป็นเยอะกว่านี้อันนี้เรากินยาก
พี่ค่ะถ้าเป็นหนอนกอ
คุณค่ะ คุณตอนที่ปักดำได้วันหรือ2วันเราก็ใช้ยาคุม ให้ยาคุมโทษ ตอนนั้น
พี่ค่ะถ้าเป็นหนอนกอ ไส้มันหลุดไปแล้วแก้ได้
ไม่ไล่นะ
ไม่ได้แล้วค่ะมันเป็นรวงขาวเลยค่ะ มันต้องเป็นรวงขาว แต่ถ้าเราไม่ได้ช่วยเลยอ่ะ
ไร่ละ1 ตันจ้ะ
ไป